PJ Motor สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมก่อนออกรถกันนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจออกรถนะครับ GPX นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโดรน Tuscany หรือว่าตัว GR 200นะครับเราจะมาดูกันว่า เราจะต้องเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ
GPX.
อย่างแรกนะครับผมที่ลูกค้าต้องดูสำรวจตัวเองเนาะก็คืออายุนะครับอายุ 23 ปีขึ้นไปนะครับแต่ว่าไม่เกิน 60 ปีนะครับผมหรือว่าถ้าต่ำที่สุดเนี่ย20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับสามารถออกรถได้แต่ว่าตัว 20 ปีบริบูรณ์ 20 21 22 ตัวนี้อาจจะต้องได้ใช้เอกสารทางด้านการเงินเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนหรือว่า statement ย้อนหลังนะครับตัวนี้เราจะต้องมาดูเรื่องอายุงานด้วยอย่างที่2นะครับเรื่องอาชีพนะครับตัวนี้ลูกค้าบางคนก็มีความกังวลนะครับผมว่าอาชีพของเราเนี่ยสามารถออกรถได้ไหมอย่างเช่นอาชีพทั่วไปนะครับรับเหมาหรือว่าก่อสร้างแม้กระทั่งเป็นลูกจ้างรายวันนะครับตัวนี้สามารถออกได้ปกตินะครับลูกค้าอย่างที่3ต่อมาก็คือรายได้นะครับตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์ก็คือรายได้จะต้องอย่างน้อย 2 เท่าของค่างวดนะครับผมอย่างเช่น ตัว GPX Drone ตัวนี้ค่างวดจะอยู่ที่ 2,900 นะครับแล้วรายได้ของลูกค้าจะต้องอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 6,000 บาทนะครับผมขึ้นไปเนาะ อย่างที่4นะครับต่อมาจะเป็นเรื่องอายุงานนะครับตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เหมือนเดิมนะครับอายุงาน1 ปีขึ้นไปแต่ว่าถ้าลูกค้าอายุงานยังไม่ถึง1ปีเนี่ยทางไฟแนนซ์สามารถอนุโลมให้ได้ประมาณ4 เดือนถึง6 เดือนขึ้นไปนะครับผมตัวนี้ก็สามารถออกรถได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อายุน้อยอายุงานน้อย อาจจะต้องได้ใช้เอกสารการเงินเพิ่มเติมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ อย่างที่5นะครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการตอบคำถามไฟแนนซ์นะครับเวลาเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์สอบถามเกี่ยวกับ อายุงานหรือว่าแม้กระทั่งอายุนะครับผมหรือว่าเกี่ยวกับงานที่เราทำอยู่เนี่ยการตอบคำถามไฟแนนซ์เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินนะครับผมว่าเราจะผ่านเงื่อนไขหรือไม่อย่างเช่นบางทีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์สอบถามว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไรเนี่ย ถ้าเราแจ้งเป็นอาชีพทั่วไปแล้วไม่มีนายจ้างนะครับตัวนี้จะไม่สามารถออกได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราแจ้งว่าเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไป มีนายจ้างจ้างเป็นรายวันอย่างเงี้ยครับทำงานมาได้ปี 2 ปีแล้วตัวนี้สามารถออกได้ปกติเลยครับผมแล้วก็เรื่องเอกสารนะครับอย่างสุดท้ายเลยที่ลูกค้าต้องเตรียมไว้นะครับจะมีบัตรประชาชนตัวจริงสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอย่างละ3ชุดนะครับผมถ้าลูกค้ามีครบตามที่ผมแจ้งไปข้างต้นนะครับผมสามารถออกรถได้ปกติเลยครับแล้วก็ทางร้านยังมีบริการเก็บเอกสารนะครับผมแล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศครับผมทักเข้ามาสอบถามที่ เพจแฟนเพจ Facebook นะครับผม GPX PJ Motor หรือว่า Line @PJ Motor นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมทางร้านจะมีทริคดีๆนะครับผมมาแนะนำกับลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ
GPX.